ทรงสวย เสียงเงียบ เสร็จงานไว ต้องปั๊มน้ำหอยโข่ง 2 นิ้ว OSUKA ทรงไต้หวัน กำลังไฟสูงถึง 1,500 วัตต์ พร้อมแรงดันน้ำมหาศาลถึง 480 ลิตรต่อนาที ใบพัดทองเหลืองแท้ 100% ส่งน้ำได้สูงถึง 18 เมตร และดูดได้ลึกกว่า 8 เมตร ท่อดูด 2 นิ้ว ท่อส่ง 2 นิ้ว รูปทรงสวยงาม และครีบระบายความร้อนอย่างดี ใช้งานได้นานมากกว่า 8 ชั่วโมง ด้วยใบพัดระบายอากาศขนาดใหญ่ สามารถต่อสปริงเกอร์ทำสวนได้มากกว่า 100 หัว และทรงอิตาลี 2 นิ้ว OSUKA หน้าใหญ่ กำลังไฟ 1,500 วัตต์ แรงดันน้ำสูงถึง 500 ลิตรต่อนาที ส่งได้สูงถึง 18 เมตร ดูดลึกกว่า 8 เมตร พร้อมระบบระบายอากาศ 2 แบบ ทั้งครีบระบายความร้อน และใบพัดระบายความร้อนขนาดใหญ่ ตัวเดียวจบ ครบทั้งสวน ต้องปั๊มน้ำหอยโข่ง 2 นิ้ว OSUKA เท่านั้น